Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้มาต่อจากเมื่อวานนะครับ ที่ผมได้รีวิวหนังสือเล่มหนึ่งที่ต้องบอกว่าเป็นเล่มที่ผมชอบที่สุดในปีนี้เล่มหนึ่งก็ได้นะครับ หนังสือมีชื่อภาษาอังกฤษว่า Who Not How นะครับ แล้วก็มีแปลไทยด้วยนะครับ คนเขียนเนี่ย คือคุณแดนซูลิแวนกับดรเบนจามินฮาร์ดีนะครับ เมื่อวานเนี่ยได้รีวิวไปจนถึงข้อที่ 18 นะครับ วันนี้มาต่อข้อที่ 19 เลยนะครับ ข้อที่ 19 เนี่ยผมเขียนข้อคิดที่ได้จากหนังสือเล่มนี้ว่าเราจะมีสิ่งที่เรารักได้ ถ้าเรากล้าทิ้งสิ่งที่เราเกลียดนะครับ พูดได้ง่ายว่าเชื่อไหมครับว่าปัจจุบันนี้เราใช้เวลา พอสมควรทีเดียว อาจจะไม่ได้เยอะมากหรอก แต่พอสมควรทีเดียวที่ไปทำในสิ่งที่เราอาจจะไม่ค่อยอยากทำจะใช้คำว่าเกลียดก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีความกล้าซะหน่อยนะครับ ค่อยๆลดก็ได้นะ อาจจะยังไม่ต้องถึงเลิกทั้งหมดนะเพราะว่าผมก็เข้าใจดีว่าข้อจำกัดบางอย่างของแต่ละคนก็มีว่าอาจารย์แต่มันต้องทำด้วยเหตุผลบางอย่าง ถ้าเราลองกล้าหน่อยนะครับ ลด ถ้าละเลิกได้ก็ดีนะครับ สิ่งที่เราเกลียดลงเนี่ยมันก็แปลว่าเราจะมีเวลามากขึ้นในการทำสิ่งที่เรารักนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นข้อคิดที่ผมอยากจะฝากไว้ด้วย แล้วก็หนังสือเล่มนี้ก็เขียนไว้นะครับ ข้อที่ 20 ครับ อิสรภาพทางการเงินเกิดได้จากที่เรามีอิสรภาพทางเวลา เมื่อเรามีเวลามากขึ้นเราก็จะหาเงินได้มากขึ้นอีกนะครับ ก็คอนเซปต์เดิมนะครับ การละเลิกในการทำสิ่งที่เราไม่ชอบ ก็แปลว่าเวลาเรากลับมา เวลากลับมาก็แปลว่าเรามีโอกาสใช้เวลาเหล่านั้นเนี่ยในการหาเงินมากขึ้น ซึ่งก็แปลได้อีกว่าอิสรภาพทางการเงินก็จะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรายังคงไปทำในสิ่งที่เรา ไม่ควรทำนะครับ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของเงิน หรือไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องอื่นๆนะครับ เช่น ยกตัวอย่าง คุณไปหาเรื่องทะเลาะกับคนอื่นเนี่ย อันนี้คือเงินไม่ได้นะครับ อาจจะได้ความสะใจเล็กๆน้อยๆนะหรือบางคนก็บอกสะใจเยอะก็ได้ แต่แบบนี้เนี่ยผมว่ามันก็ไม่มีประโยชน์นะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ ทุกคนก็มีสิทธิ์ตัดสินใจได้แหละนะครับ เพียงแต่ว่าจากหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาก็เน้นว่า เราควรใช้เวลาที่มีอยู่เนี่ยอย่างมีคุณค่าเนาะที่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นแล้วกันนะครับ ข้อที่ 21 นะครับ ความลำบากมีอยู่ 2 แบบ คือแบบระยะยาวกับแบบระยะสั้น ซึ่งเราสามารถเลือกได้ คืองี้ ถ้าตอนนี้เราขี้เกียจทำงานแล้วกันเนาะ อันนี้คือสบายระยะสั้น แต่ถ้าเกิดเราช่วงนี้ก็ไม่ทำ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 ระยะยาวเราลำบากแน่นอนเพราะเงินไม่มีใช่ไหมอันนี้ตรงไปตรงมา แต่ว่าถ้าเราเลือกทำงาน ช่วงนี้แบบทำงานหนักนะเก็บเงินเนาะเราลำบากระยะสั้นเนาะตอนนี้แต่ว่าเราจะมีเงินเก็บในระยะยาวเราก็น่าจะดีขึ้นสบายในระยะยาว แต่ขอชวนคิดไว้นิดนึงนะครับว่าจริง ๆ แล้วมันไม่ได้แปลว่าต้องลำบากอย่างเดียวห้ามสบายเลย หรือต้องสบายอย่างเดียวห้ามลำบากเลยนะก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรนะ trade off ต้องหา balance แล้วกันนะว่าระยะสั้นจะลำบากประมาณไหนก็ไม่ได้แบบว่าห้ามนอนเลย ห้ามเที่ยวเลย ฉันต้องหาเงินเก็บเงินอย่างเดียว หรือว่านอนอย่างเดียวเลย เอาแบบไม่ต้องทำงานเลย เราอย่าไปสุดโต่งด้านใดด้านหนึ่งนะครับ แต่ก็ให้เตือนตัวเองอยู่เรื่อยๆนะว่าเราจะลำบากระยะสั้นหรือระยะยาว เราจะสบายระยะสั้นหรือระยะยาวนะครับ ข้อที่ 22 ครับ เราควรมองค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับพนักงาน เป็นการลงทุนครับ ไม่ใช่เป็นต้นทุน คือถ้าเกิดเรามองว่ามันคือต้นทุนเนี่ย เราจะไม่พัฒนาพนักงานถูกป่ะเอ้ยขึ้นเงินเดือนพนักงานนี่ต้นทุนนะเว้ย พัฒนาพนักงาน training ฝึกอบรมคือต้นทุนนะเว้ย อย่างนี้พนักงานเราก็จะไม่พัฒนา ซึ่งสุดท้ายองค์กรเราก็อาจจะแย่ก็ได้ แต่ถ้าเกิดเรามองว่าการเพิ่มเงินเดือนให้มันเหมาะสม การสร้างขวัญกำลังใจ การฝึกอบรมพนักงานเนี่ย มันคือการลงทุน วันนี้เรายังไม่กำไรเพิ่มขึ้นหรอกครับ เผลอๆกำไรลดลงด้วย เพราะว่ามันมีค่าใช้จ่ายตรงนี้เกิดขึ้น แต่เมื่อพนักงานเราถูกพัฒนา พนักงานเรามีความสุขในการทำงานเนี่ย สุดท้ายเกิดอะไรขึ้นครับ คนก็จะเก่ง คนเก่งเกิดอะไรขึ้นครับ อยู่กับองค์กรมีความสุข ก็จะมีผลลัพธ์เกิดขึ้นนะครับ การลงทุนนี้ก็จะออกดอกออกผลเป็นอย่างดีนะครับ เคยมีคนถามนะเรื่องการ train พนักงาน พัฒนาพนักงานบอกลงทุนไปเยอะแล้วพอเขาเก่งแล้วเขาลาออกไปอยู่กับคู่แข่งจะทำยังไง ผมจำได้ว่าถามน่าจะเกี่ยวกับเป็นบริษัทญี่ปุ่นนะเนาะประธานโตโยต้าหรืออะไรสักอย่างเนี่ยถ้าผิดขออภัยนะคำตอบเขาคือว่าเรา train คนให้เก่งแล้วเขาออกไปเนี่ยดีกว่าเราไม่ train เขาแล้วเขาไม่เก่งแล้วเขาก็อยู่กับเรานะก็เป็นอีกแนวคิดหนึ่งที่หนังสือเล่มนี้เขาก็เขียนไว้นะครับอ่ะมาดูข้อคิดอันถัดไปนะครับที่ผมจดโน้ตไว้จากหนังสือเล่มนี้นะครับ ข้อที่ 23 ครับ เวลาเราจะหาคนมาช่วยเราเนี่ยให้ถามคำถามว่าเรารู้สึกอย่างไรที่เราอยู่กับคนคนนี้ คือหนังสือ Who Not How เนี่ยคือการหาคนมาช่วยเราแทนที่เราต้องไปหาทางทำเองทุกเรื่อง ซึ่งเราจะทำได้ไม่ดีทุกเรื่องหรอกนะครับ เราจะเก่งบางเรื่องเท่านั้น เอาเวลาที่เรามีอยู่จำกัดเนี่ยไปทำเรื่องที่เราเก่งดีกว่า เพราะฉะนั้นต้องหาคนมาช่วย แต่ว่าคนก็จะรู้สึกคำถามที่จะเกิดขึ้นก็คือว่า เราจะรู้ได้ไงคนนี้ใช่หรือเปล่านะครับ ซึ่งคำตอบในหนังสือเล่มนี้ก็คือใช้ความรู้สึกครับ ต้องบอกว่าจริงๆเราไม่มีทางรู้ก่อนจนกว่าที่เราจะได้ร่วมงานกับเขานะถึงจะรู้ได้แน่ๆว่าคนนี้ใช่หรือไม่ใช่ แต่ว่าหลายๆ ครั้งถ้าความรู้สึกมันจะบอกเหมือนกันนะ เคยเจอไหมที่บางคนเนี่ยเราคุยไม่กี่ครั้งอะ เขาอาจจะยังไม่ได้มีอะไรเลยนะยังไม่ได้พูดคุยอะไรมากมาย หรือว่ายังไม่ได้ทำงานกับเรา แต่เรารู้สึกว่าเคมีมันไม่เข้ากัน คือทำงานด้วยกัน คงลำบาก แต่ว่าบางคนเนี่ยคุยกันไม่กี่คำเหมือนกัน แต่รู้สึกว่ามันใช่ แน่นอนไม่มีอะไรการันตีนะครับ บางทีคนที่รู้สึกว่าใช่พอทำงานไปอาจจะไม่ work ก็ได้ คนที่ตอนแรกรู้สึกว่าไม่ใช่ทำงานไปมันอาจจะ work ก็ได้ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสัญชาตญาณเราไม่ค่อยพลาดเท่าไหร่นะครับ จะดีกว่านั้นผมเคยจัดไปแล้ว 1 ตอนนะครับ เป็นการที่เราจะ ทำโครงการลองใจอ่ะก็คือ ให้เขาทำโปรเจกต์เล็ก ๆ ร่วมกันก่อนนะครับ อย่าเพิ่งให้เขามาช่วยงานใหญ่ เพราะว่าเรายังไม่รู้นะ แอบให้เขาทำอันนี้หน่อย ชวนเขาทำอันนั้นหน่อยนะครับ พอเราได้มีโอกาสได้ร่วมงานเล็ก ๆ กันเนี่ย ถ้าเขาไม่ work นะ มันไม่เสียหายเรามากนะครับ แต่ถ้า work เนี่ยเราก็ มั่นใจขึ้นอีกระดับหนึ่งเนาะเพราะเคยทำงานด้วยกันละนะครับ ก็อาจจะเป็นวิธีการนะ เวลาเราจะหาคนมาช่วยเรา หนังสือเล่มนี้คือ Who Not How เนี่ย มันต้องเน้นการหาคนมาช่วยเราไม่ใช่ทำเองทั้งหมดนะครับ มาถึงข้อที่ 24 นะครับ เราอยากหาเงินให้ได้มาก เราต้องทำสิ่งต่างให้น้อยลงนะครับ จริงๆเราคุยกันถึง concept ที่เราเรียกว่าการโฟกัสมาเยอะมากนะครับ มันมี 2 ประเด็นเนาะ คือการโฟกัสทำให้เราเก่งเรื่องนั้น พอเราเก่งเรื่องนั้นมากเนี่ย โอกาสที่เราจะสามารถสร้างรายได้ในเรื่องนั้นก็จะสูงขึ้น การที่เราทำ100เรื่องพร้อมๆกันเนี่ย เราจะไม่เก่งสักเรื่อง พอไม่เก่งสักเรื่องเนี่ย โอกาสที่เราจะได้รายได้ ในแต่ละเรื่องก็จะน้อยนะครับ มันก็อาจจะได้หลายเรื่องก็จริง แต่มันได้นิดได้หน่อยเนี่ย มันก็จะไม่ work เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า เราทำสิ่งต่างๆน้อยลงเนี่ย มันจะทำให้เราเก่งในบางเรื่องมากขึ้น แล้วโอกาสที่จะทำรายได้ก็มากขึ้น อีกเรื่องนึงคือเวลาเราทำสิ่งต่างๆน้อยลงเนี่ย มันทำให้เรามีสมาธินะครับทำให้เรารู้ว่าจุดอ่อนจุดแข็งคืออะไร มันต้องมีเวลาในการตกผลึก เพราะว่าความสำเร็จมันไม่ได้แบบดีดนิ้วได้หมดเลยไง เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราได้ตกผลึก เราได้ลองผิดลองถูกกับบางเรื่อง โดยเฉพาะเนี่ยทำสิ่งน้อยลงเนี่ย เราจะหา winning strategy หรือว่ากลยุทธ์ที่จะทำให้เราชนะเนี่ยได้เจอได้ง่ายขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ อยากจะฝากไว้ เพราะนั้น Who not how ก็จะช่วยทำให้เราโฟกัสได้ง่าย เพราะว่าเรื่องที่เราไม่ถนัดเราจะให้คนอื่นทำนะครับ มาถึงอีกอันหนึ่งนะครับ เป็นข้อคิดที่ผมจดไว้นะครับ ข้อที่ 25 นะครับ พยายามใช้เวลากับคนที่มองไปยังอนาคตมากกว่าคนที่เอาแต่มองอดีต คือมองอดีตมันแก้อะไรไม่ได้ฮะ รู้งี้รู้งั้นอะไรเงี้ยมันถ้าเกิดแน่นอนครับ คนเรามันก็อาจจะมีบางเรื่องบางอย่างที่เราอยากที่จะ เสียดายมองย้อนกลับไปนะครับ แต่ว่าถ้าเอาแต่มองอดีตอย่างเดียวเนี่ยก็ไม่ก้าวหน้า คราวนี้สำหรับคนมองในอนาคตเนี่ยก็คือคนมีความหวังเนาะอยากคิดอยากวางแผนอะไรต่างๆนานานะครับ ผมคิดว่าลองพิจารณา ด้วยนะครับ เวลาเราจะใช้เวลากับคนคนหนึ่งเนี่ย ไปอยู่กับคนที่ มองไปข้างหน้ามากกว่าคนที่มองย้อนหลังก็จะดี แต่ผมไม่ได้ห้ามคนมองย้อนหลังนะ มองอดีตบางครั้งบางอย่างเป็นบทเรียนก็ได้ แต่ว่าอย่าไปยึดติดกับอดีตมากนักนะครับ มาถึงข้อคิดอันถัดไปข้อที่ 26 นะครับ คือคอนเซปต์หนังสือคือ Who not How ก็คือเราต้องหาคนมาช่วยเนาะ คราวนี้เนี่ย ไม่งั้นเราต้องทำเอง ซึ่งเราทำได้ไม่ดีหรอกนะครับ ประเด็นคือเขาบอกแบบนี้ครับว่าเวลาเราหาคนมาช่วยแล้วเนี่ยเราต้องปล่อยมือนะ เราต้องไม่ไปกำหนดให้เขาทำนู่นทำนี่ตามที่เราคิด เพราะว่าถ้าเกิดคุณทำแบบนั้นมันเหมือนคุณทำเอง เขาบอกเปรียบเหมือนแบบนี้ครับ มองเห็นภาพชัดเจนมากคือ เปรียบเหมือนกับ คุณไปหาหมอแล้วคุณไปสั่งยาให้หมอให้หมอสั่งยาตามที่คุณอยากกินน่ะ อย่างนั้นคุณไม่ต้องไปหาหมอฮะคุณซื้อยาเองกินก็ได้นะครับ เราไปหาหมอเราต้องการคำแนะนำจากหมอครับ หมอเป็นคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญไม่ใช่เรา ถ้าเราไปหาหมอแล้วเราบอกว่าเราเป็นแบบนั้นเราเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องรักษาอย่างนั้นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องกินยาอย่างนั้นอย่างนี้ หมอช่วยเซ็นให้หน่อยทำแบบนี้ไม่ต้องไปหาฮะเพราะว่าไม่มีประโยชน์ใดๆ เหมือนกันครับ เราหาคนมาช่วยเรา เราต้องเชื่อเขานะ ถ้าคุณไม่เชื่อคุณอย่าไปเอาคนนี้มาช่วยเรา คุณก็ต้องหาคนที่คุณคิดว่าเก่งกว่าคุณ คนที่เขามีความรู้มากกว่าคุณมาช่วยคุณนะ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าไป micromanage micromanage คือซ้ายขวาซ้ายขวาละเอียดยิบเลย อย่างนั้นเขาไม่ได้เรียกว่าหาคนมาช่วย อย่างนั้นคือคุณต้องไปทำเอง แล้วจะยากกว่าคุณทำเองอีก เพราะคุณต้องไปบังคับคนอื่นทำอย่างที่คุณคิดว่าควรจะเป็นอีกนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อคิดที่ผมว่าหลายคนอาจจะเป็นติดกับอะเนาะ คือบอกทำไมหาคนมาช่วยแล้วมันเหนื่อยจัง เพราะคุณไปให้เขาทำ100%อย่างที่คุณคิดไงนะครับ ข้อที่ 27 นะครับ สร้างระบบการกรองคนที่มีวิสัยทัศน์ไม่ตรงกับเราออกไปครับ เราจะได้ไม่ต้องฝืนทนกับคนเหล่านั้น แล้วเราจะได้ประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้น คือหลายครั้งเนี่ยเราดึงคนมาช่วยเนี่ยบางทีไม่ใช่เขาไม่เก่ง แต่เขาเห็นภาพในอนาคตต่างจากเราเขาว่าวิสัยทัศน์คือภาพในอนาคตอะ สมมุติว่าคุณทำธุรกิจเนาะแล้วคุณบอกว่าคุณอยากได้ผู้จัดการฝ่ายตลาดมาช่วยเพราะว่าคุณไม่ได้เชี่ยวชาญการตลาด แต่ปรากฏว่าผู้จัดการฝ่ายตลาดคนนี้เขามองภาพของธุรกิจคุณน่ะคนละทิศทางกับ ที่คุณมอง อย่างนี้อย่าเอาไว้ ไม่ใช่ว่าเขาไม่เก่งหรือว่าเขาไม่ดีนะครับ เพียงแต่ว่า เขาแค่มองไม่ตรงกับเรา คราวนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นถ้าเกิดเรายังเอาเขาไว้เนาะเขาก็จะทำไปเขาก็จะไปซ้าย ส่วนเราก็อยากจะไปขวาถูกไหม มันก็กลายเป็นคอนฟ lict อะเป็นข้อโต้แย้งแล้วเราก็ต้องทนเนาะเพราะว่าเราอยากให้เขาช่วยใช่ไหมก็เอาขวาก็ขวาซ้ายก็ซ้ายอะไรเงี้ยซึ่งเราประสบความสำเร็จได้ไม่เร็วฮะมันเหมือนพายเรือแต่พายคนละทิศอะ แบบนี้กรองคนออกครับ ถ้าเราดูแล้วคนละทิศคนละทางคือต่างคนต่างไปดีกว่า แล้วเราไปหาคนที่เขามีวิสัยทัศน์ตรงกับเราดีกว่านะครับ ข้อที่ 28 นะครับ ถ้าเราเชื่อว่าเราทำได้เนี่ย เราก็มาได้ครึ่งทางแล้วในทุกเรื่องนะ คือส่วนใหญ่เนี่ยที่เราไปไม่ได้ไกลเพราะเราไม่เชื่อว่าเราจะทำได้ พอเราไม่เชื่อก็เป็นไงครับ เราก็ไม่ทำอย่างแรกเนาะ หรือทำไปก็ครึ่งครึ่งกลางๆ Who not how เหมือนกันนะ ถ้าคุณเชื่อว่าวิธีนี้มันเป็นวิธีที่เหมาะสมเนี่ย คุณก็จะทำเรื่องนั้นสำเร็จไปครึ่งหนึ่งละ คุณยังไม่หาคนไม่ได้นะ แต่คุณเชื่อว่าเฮ้ย คนแบบนี้ต้องหาได้ อย่างนี้คือตัวอย่างนะครับของการสร้างความเชื่อ อันดับถัดไปนะครับมาดูข้อคิดที่ผมเขียนไว้นะครับ ข้อที่ 29 นะครับ ให้มองเทคโนโลยีเหมือนทีมงานที่เก่งขึ้นและเร็วขึ้นเรื่อยๆในทุกๆวัน เทคโนโลยีที่เราคุ้นเคยที่สุดตอนปัจจุบันนี้คือ AI ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เฉพาะ AI นะ แต่มองว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันไม่ใช่แค่เครื่องมือแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้มันยกระดับเป็นทีมงานแล้ว แล้วมันเป็นทีมงานที่พิเศษด้วย ใหม่ๆเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเทคโนโลยีช่วยเราได้แค่ระดับหนึ่ง แต่ตอนนี้มันเริ่มเก่งขึ้นเก่งขึ้นเก่งขึ้น แล้วไม่ใช่ค่อยเก่งอย่างเดียวนะครับ มันเร็วขึ้นด้วย แถมให้อีกนิดนึงด้วยครับ หนังสือไม่ได้เขียนแต่ผมบอกเอง นอกจากเก่งขึ้นเร็วขึ้นแล้วหลาย ๆ อย่างถูกลงอีกด้วยครับ เพราะว่ามันมี automatic มันมีระบบ auto นู่นนี่นั่นนะ AI เนี่ยเปิดให้ใช้ฟรีในหลายโมดูลเลย ซึ่งไม่ได้มี cost อะไรแน่นอน ถ้าเกิดคุณอยากใช้ที่มันเต็มสเกลก็ต้องจ่ายเงิน แต่ว่าอันนี้ก็คือสิ่งที่เราเข้าถึงได้มากขึ้นเรื่อยๆ มองเป็นทีมงานนะครับ ข้อที่ 30 นะครับทำอะไรไปแล้วเนี่ยลองฟังเสียงตอบรับให้เร็วที่สุด เราจะประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้น คือมันไม่มีใครรู้หรอกครับว่าไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ยมัน work หรือไม่ work จนกว่าเราจะทำใน concept ของสตาร์ทอัพหนังสือเล่มนี้ไม่ได้พูดนะครับ แต่ว่าผมเสริมให้เขาถึงมีสิ่งที่เรียกว่า MVP ไง Minimum Viable Products แปลว่าอะไรครับ เขาบอกว่าเวลาคุณจะทำ Product ก็คือผลิตภัณฑ์สักอันหนึ่งเนี่ย คุณอย่าไปทำให้มันเลิศหรูอลังการมากมาย มีฟีเจอร์เต็มไปหมดอย่าพึ่ง Minimum Viable Product คือทำให้มันน้อยที่สุดเท่าที่พอจะลองใช้ได้ แล้วคุณเข็นให้ลูกค้าใช้เลย เอาสู่ตลาดเลย ลูกค้าลองเลย แล้วเสร็จแล้วไม่ใช่ลองธรรมดาถาม feedback จากลูกค้าชอบไหม อะไรที่ชอบอะไรที่ไม่ชอบ แต่ถ้าเกิดคุณใช้เวลาเป็นปีในการทำฟีเจอร์100ฟีเจอร์เนาะทำระบบต่างๆ ให้มันครบถ้วนสมบูรณ์อย่างที่คุณอยากจะคิด ปรากฏว่าคุณทำมาเนี่ย 80 ใน100 ลูกค้าไม่ชอบ คุณทำฟรีนะครับ เปลืองเงินด้วยนะครับ เสียเวลาด้วย ช้าด้วย ไม่ฮะ คุณทำแค่ 10 ฟีเจอร์ 10 ฟีเจอร์หลักที่คุณคิดว่าควรจะต้องมี ถ้าไม่มีมันใช้งานไม่ได้ พอทำเสร็จปุ๊บเนี่ยเขียนออกไปเดี๋ยวมันจะลูกค้าจะบอกเองว่า เอ้ย อันนี้ชอบ ก็ผมว่าใช้กับสตาร์ทอัพได้ก็ใช้กับชีวิตได้นะครับ อยากประสบความสำเร็จเร็ว อย่าแบบทำแล้วไม่ฟังใครเนาะ ขอ feedback นะครับ ให้กลับมาเร็วที่สุดฟังเสียงตอบรับนะครับ แล้วเราก็เอาไปปรับไปเปลี่ยนให้มันประสบความสำเร็จได้นะครับ ข้อที่ 31 นะครับ พยายามเปิดใจและสื่อสารให้คนรอบตัวเราได้รับรู้หรือรับทราบว่าเรารู้สึกอย่างไร จะทำให้เราสำเร็จได้เร็วขึ้น คือบางคนเนี่ย อึดอัดใจไม่กล้าบอก คนที่ทำงานกับเราเขาทำแล้วคนละทาง กับที่เราคิดก็เกรงใจไม่กล้าสื่อสาร มันก็สำเร็จช้าเลยครับ เพราะว่าเขาเหมือนกับลองนึกภาพเหมือนเขาขับรถอะแต่เขาขับไปผิดถนนนะแล้วคุณก็เกรงใจว่าจะบอกเขาดีไหมนะ มันผิดถนนอะไรเงี้ยคุณก็ปล่อยเขาไปเรื่อยๆ แล้วจะไปเมื่อไหร่มันจะถึงอะจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสื่อสารครับตรงไปตรงมาแหละ แต่ทำด้วยความสุภาพเนาะเปิดใจพูดคุยกันว่าเรารู้สึกแบบนั้นแบบนี้ บางทีเนี่ยมันแค่คลิกเดียวเขาทำเขาไม่ได้ตั้งใจให้เรารู้สึกไม่ดีนะ หลาย ๆ ครั้งเขาทำไปเนี่ยเขาไม่รู้ตัวด้วยซ้ำแต่เราไม่บอก แล้วเราไปคาดเดาบางคนน้อยใจไปเลยทำไมแค่นี้ไม่รู้ตัวอะไรเงี้ย คือเขาไม่รู้จริงๆไง เพราะฉะนั้นการสื่อสารเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ในการทำงานในความสัมพันธ์ก็เช่นเดียวกันนะ ข้อที่ 32 นะครับ การทำอะไรให้สำเร็จไม่ได้ใช้เวลามากครับ แต่การไปทำอะไรที่ไม่สำเร็จต่างหากที่กินเวลาเราไปเยอะ คือบอกจริง ๆสำเร็จเนี่ยไม่ได้ใช้เวลาอะไรเยอะหรอก ที่มันใช้เวลาเยอะคือหลงทางอะหลงทางแล้วไม่กลับตัวด้วย คือไม่รู้เป้าหมายอะไรขับไปมั่วซั่วยกตัวอย่างเนาะหลงทางนะไปทำไป คุณลองนึกถึงชีวิตก็ได้ครับว่าตอนที่คุณทำอะไรสำเร็จเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านั้น แล้วเรามักจะตกผลึกหรือว่าไม่ตกผลึกสิเขาเรียกว่า สะท้อนคิดได้เนาะว่า เออจริงๆเนาะเราหลงไปทำงานตรงนี้ซะตั้งนาน จริงๆ ถ้ากระโดดมาตรงนี้ตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยนะป่านนี้ก็สำเร็จไปนานแล้วเคยเจอความรู้สึกแบบนี้ไหมครับ อันนั้นแหละครับเราไปเสียเวลาอยู่กับสิ่งนั้นนาน แล้วเราไม่กล้าเปลี่ยนด้วยเพราะรู้สึกว่าก็ลงทุนมาตั้งนานแล้ว เราก็ต้องทำต่อไป ผมไม่ได้บอกว่าถ้างั้นต้องเปลี่ยนงานทุกทุกทุกปีอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าเราต้องศึกษาให้ดีครับว่าเรากำลังหลงทางอยู่หรือเปล่านะครับ ก็ลองดูครับอยากจะสำเร็จเร็วเนี่ยก็ต้องพยายามอย่าเดินผิดถนนเท่านั้นเองนะครับ ข้อ 33 ครับ งานดีๆที่ออกมาเนี่ยมักจะไม่ใช่งานของคนคนเดียวครับ แต่เป็นงานของการทำงานที่ทำกันเป็นทีมนะครับ ต้องเล่าให้ฟังอีกเหมือนกันนะครับ ที่เขาเคยมีสำนวนในอดีตในเขาเรียกว่าโบราณก็ได้นะที่บอกว่าหัวหลายหัวดีกว่าหัวเดียวเนี่ยแปลว่ามันร่วมกันคิดร่วมกันทำเนี่ยมันมีโอกาสที่จะได้ผลงานดีๆ มากกว่าทำคนเดียวอยู่แล้ว เนื่องจากเวลาอ่ะเริ่มจากเวลาเลยคนเดียวคุณมีแค่ 24 ชั่วโมงต่อวัน ถ้าคุณ 10 คนคุณมี 240 ชั่วโมงต่อวัน ยังไงก็ชนะถูกไหมมีโอกาสชนะก็แล้วกัน แล้วความคิดคนละแนวคนละแบบเนี่ยมันกว้างกว่ามันลึกกว่ามันมองรอบด้านกว่า เพราะฉะนั้น คอนเซปต์ของหนังสือคือ Who Not How เนี่ยก็คือดึงคนเก่งๆเข้ามาช่วยนะครับ มีโอกาสที่จะช่วยทำให้เราสำเร็จมากขึ้นนะครับ แทนที่จะไปทำคนเดียว 34 นะครับ บางทีการเลิกการแข่งขัน แต่แสวงหาความร่วมมือกันเนี่ยจะเป็นทางที่เราทำให้เราประสบความสำเร็จได้ง่ายและเร็วขึ้นอีกมาก ผมว่ามุมนี้น่าคิด คุณมีคู่แข่งเนาะ แล้วต่างคนต่างแข่งลดราคาตัดราคากันเนี่ยเผลอๆเจ๊งทั้งคู่นะเจ็บทั้งคู่นะ จริงๆ ถ้าเกิดคุณคุยกันได้เนี่ยทำเป็น partnership กัน ร่วมมือกันเนี่ยคุณอาจจะขายได้ดีกันทั้งคู่ก็ได้นะ เพราะฉะนั้นลองดูครับความร่วมมือเนี่ยบางที คุณอาจจะไม่คิดนะครับว่าบริษัทยักษ์ใหญ่ของโลกเนี่ยหลาย ๆ บริษัทที่เขาแข่งกันเนี่ย behind the scene หรือหลังฉากเนี่ยหลายเรื่องเขาจับมือกันนะครับ เขาแบ่งปันกันนะครับเขาแลกเปลี่ยนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองเราอาจจะไม่ต้องร่วมมือขนาดต้องรวมบริษัทกันหรอก แต่หลายอย่างเนี่ย ช่วยๆกันทำเนี่ยเค้กไม่จำเป็นต้องแย่งกันนะครับทำให้มันก้อนใหญ่ขึ้นนะครับ ก็สำเร็จได้ทั้งคู่นะครับ 35 นะครับ ให้เราโฟกัสที่ผลลัพธ์ อย่าไปโฟกัสเรื่องเวลาหรือแรงที่เราใส่ลงไป คือในโลกธุรกิจหรือว่าเรื่องอื่นๆก็ตามเนี่ยนะครับ สุดท้ายสำเร็จหรือไม่สำเร็จเราไม่ได้วัดว่าเราทำงานถึงตี 2หรือตี 1นะ เราวัดกันที่ยอดขายเป็นเท่าไหร่กำไรเป็นเท่าไหร่ เพราะนั้นโฟกัสที่ตรงนั้นนะครับกลับบ้าน4โมงแล้วยอดขายมากกว่ากลับบ้านตี 2ก็ถือว่าสำเร็จกว่านะครับ ไม่ใช่ว่าใครกลับตี 2คนนั้นชนะนะครับ เพราะฉะนั้นโฟกัสกันที่ผลลัพธ์ 36 นะครับ การทำงานเป็นทีมเนี่ยนอกจากจะทำให้เราสำเร็จได้มากและเร็วแล้วเนี่ย คนที่อยู่ในทีมยังรู้สึกว่างานของเขามีความหมายครับ เขาเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จด้วย คือได้ 2 เด้ง คือทำงานเป็นทีมเมื่อกี้คุยแล้วว่ามันหลายหัวดีกว่าหัวเดียว เรามีเวลามากขึ้น เรามีความคิดที่หลากหลายขึ้น โอกาสสำเร็จก็มากขึ้น แต่สิ่งที่ได้มาด้วยคืออะไรครับ ทีมมันสำเร็จมันดีใจกันเป็น 10 คนน่ะ คุณสำเร็จคนเดียวคุณดีใจคนเดียวใช่ไหม คุณนึกถึงกีฬาประเภททีมกันแหละ เวลาเขาได้เหรียญทองเนี่ย 11 คนฟุตบอลนี่ดีใจเหมือนกันหมดเลยเนาะ แต่ถ้าเกิดคุณเป็นนักกีฬาแบบชายเดี่ยวคนเดียวเนี่ยไม่ได้ผิดนะ เพราะว่าอันนั้นมันเกี่ยวกับกีฬา แต่ว่ามันดีใจคนเดียวอะ่ะ เพราะนั้น ทำงานเป็นทีมเนี่ยพอสำเร็จเนี่ยมันโหมันสร้าง motivation มหาศาล สร้างแรงจูงใจมหาศาล แล้วข้อที่ 37 ข้อสุดท้ายนะครับสำหรับหนังสือเล่มนี้ พยายามสร้างศักยภาพให้กับทีมงานครับ เพราะ จะทำให้เขารักเรามากขึ้นนะคือหัวหน้าเนี่ยมีหน้าที่อย่างหนึ่งคือทำให้ลูกน้องเก่งขึ้น ทีมงานเราเก่งขึ้น นอกจากตัวเราจะสบายขึ้นแล้วนะ ลูกน้องเราทีมงานเราหรือคนมาช่วยเราอาจจะไม่จำเป็นต้องลูกน้องนะเขาก็รู้สึกดีเช่นเดียวกันว่าแบบเขาก็เก่งขึ้นด้วยจากโปรเจกต์ที่เราให้เขาทำนะครับ หรือถ้าเป็นลูกน้องเราเราส่งเขาไป train พัฒนาฝีมือเขาก็ appreciate หรือว่าเขาก็รู้สึกขอบคุณเรานะครับ ก็เป็น 37 ข้อคิดนะ ผมรีวิวมา 2 วันนะครับ 2 ตอนนะครับ Who Not How เขียนโดย Dan Sullivan กับดรเบนจามินฮาร์ดีนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับหลาย ๆ คนนะครับ โอเคครับ แล้วเราพบกันในตอนถัดไปครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.